เพื่อนๆทุกคน ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมาพบกับผมอีกแล้วครับ Super Cat Game Channel นะ ก็วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วก็จะมารีวิว Seed นะครับ Seed นี้ก็สวยเลยทีเดียวนะครับผม ต้องขอขอบคุณ คุณซีโรสเกมเมอร์นะครับ ที่ทำให้ผม ได้รู้แล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนรู้กันอีกทีนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากก็ เข้าเกมเลย เข้าปิดเกมเลย ซีนี้ผมจะบอกให้อีกอย่างนะครับผมมันเหมาะกับสำหรับการสร้างบ้านนะครับ หรือจะมาเล่นแลนกับเพื่อนก็ได้นะครับ เนี่ยดูดิ โอ้สวยมากเลยครับ นี่ก็มันจะเป็นดินโคลนใช่ปะไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย ผมคิดว่าก็สวยดีนะ เนี่ย โอ้โหเหมาะสำหรับการสร้างบ้านมากนะครับ มีพื้นที่ว่างๆมากเยอะมากเลย ก็เราจะ ไปดูรอบๆกันนะครับ โอ้ย โหลดช้าเหลือเกิน โอ้ โอ้มีเห็ดด้วย นะครับ เห็ดยักษ์เห็ดยักษ์ เฮ้ย <laughs> มีก้อนดินครับ โอ้โห อยู่บนอากาศ ถ้าใครเกิดมาบนนี้ก็ ไม่รู้จะลงได้ไงอะ ต่อเลย ถ้ำอะไรเงี้ย โอ้โห ถ้ำนะครับผม ก็จะมีถ้ำนะครับ โอ้โห เข้าไปข้างในอีก ก็ซีนี้ผมก็ จัดว่าเด็ดมากนะครับ ดีละ สวยด้วย สำหรับ ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะ ดูรอบๆก็ สวยครับ โอ้ ไปอีกนิดนึง อุ้ยอะไรอ่ะ นี่ก็ถ้ำนะครับ ใช่ไหมเนี่ย ค้างอีก แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ ผมขอรีวิวจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมนะครับ Subscribe Like และแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย